เมื่อเมียไม่อยู่บ้าน แล้วให้ผัวทำอาหารให้ลูกกิน ชุบเปิดแก๊สรอวางกระทะเขียงแครอทมีดสับสับสับแม่งให้แม่งละเอียดที่สุดหยิบมาใส่จานถั่วลันเตา นี่อีกห่อขี้เกียจหยิบมีดนี่ที่เหลือทิ้งหักแม่งเหมือนกระดูกเมียกูเนี่ยเฮ้ยเมียเคยบอกให้สับชิ้นเล็กๆนี่เล็กพอไหมผักกาดนี่ ที่เหลือทิ้งนี่แตงกวา สับให้เป็นชิ้นๆเมียบอกให้ฝานให้พอดีตาที่เหลือทิ้งเห็ดผีนี่ทิ่มแม่งอย่างนี้แหละใส่ต่อไปเห็ดหีหนูนี่ ใส่อีกที่เหลือทิ้งบรอกโคลี่มะเขือเทศทุบแม่งให้ตายไปเลยเฮียนี่เหลือใช่ไหมทิ้งผักเฮียไม่รู้ทุบแม่งไอสัตว์บอกกูเป็นเมนเลยทำอาหารไม่ได้อ้างอีเฮียสัตว์ผักชีเอาแค่นี้พออืมที่เหลือทิ้งสัตว์เอ้ยสลัดเอาแม่งทั้งถุงเนี่ยผักคุยเลยเนี่ยเฮ้ยอืมทุบไอสัตว์กูเครียดกูทำอาหารกูรู้ทำไม่เป็นน่ะนี่ผักเฮียเนี่ยสับนี่กูสายดำแครอทอืมเอาออกมายากเย็นจังวะไอ้เฮียเออเอาแค่นี้พอที่เหลือทิ้งสัตว์สับไม่โดนอืมเฮ้ยคุยมะเขือไม่ใช่ไข่ไอ้เฮียเสร็จแล้วใส่น้ำหน่อยอืมให้รสชาติมันละมุนเอ็ดแม่มรกตกระทะแม่งร้อนละ คนหน่อย ทำไข่ดาวสักนิดหนึ่งแล้วกัน ต้องปณีตไอ้สัตว์เอ้ย เฮียไหม้หมดเลยมันร้อนอยู่ นี่เฮียทุบทุบไอ้สัตว์ล้างตีนแป๊บเสร็จแล้วเอามาผัดอืมเอาใส่ไปอืม อืมผัดไม่เต็มที่ใส่ซอสหน่อยไอ้เฮียให้มันมีรสชาติโอ้โหโชยุ ต่อไปน้ำมะนาวไอ้เฮียหมดทิ้งโกแก่เซเว่นเนี่ยดีน่าใส่เฮียอะไรกันนะมีโคราชนี่ใส่ขนมนิดหน่อยหมด อืมเนื้อไอ้สัตว์ กะหล่ำ มะเขือมะเขือไข่อีกฟองไอ้สัตว์ กูพร้อมแล้ว อืมเอามาทอดละวิธียำของกูนี่แหละเด็ดแม่อืมเอาออกกันเมียบอกทำอาหารก็เหมือนซักผ้าแหละอ่ะแข็งไอ้สัตว์แครอทอืมยำแม่งอะให้มันนัวให้เล็บขบเนี่ยมันผสมกับผักอ่ะกูคืนตีตีให้เนื้อผลไม้กับผักมันเข้ากันนี่ตีอีกแจ๊บแจ๊บแจ๊บตีตีมันสูงขึ้นมันสูงขึ้น นี่ขยำไอ้สัตว์ใส่จานเออใส่อีกกูขี้เกียจควักขึ้นอืม